10 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมนำอานุภาพแห่งศรัทธา ความสามัคคี และความเป็นสิริมงคล มาสู่พิธีในเทื่อนี้ ขอจงสำเร็จด้วยความร่มเย็นทุกประการ สาธุ เชิญครับ
บัดนี้ข้าจักย่อมือน้อม จอมธรรมองค์ประเสริฐ นบนอบนิ้วถวายขึ้นวางเศียร มือ 10 นิ้วต่างเทียนทองดวงประทีป น้อมพระไตรรัตน์แก้วตนเจ้าหนอพระธรรม พระธาตุขามแก่นตั้งแต่กำให้นำส่องบนเมืองคอน กราบขอพรองค์พระลาภสถิตเนาในเมืองบ้าน ลูกหลานบอนบ้านไทย เจ้าปู่มเหสา ทั้งเจ้าพ่อหลักเมือง ให้หุ่งเฮืองอยู่เทียมฟ้า ขอสมมาคุณตนเจ้า ผู้เนาปางสร้างก่อ พระนครศรีบริรักษ์คันนั้นนอ ได้มาก่อแปลงบ้าน แต่นั้นเขาได้อยู่ดี มาถึงกาลบัดนี้ สิน้อมส่งบูชา ดวงมาลาพวงหอม อ่อนละนวยคันถ้วยพร
สาธุเด้อ บารมี 10 สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ชาวจังหวัดขอนแก่น ขอจงปกปักรักษาลูกรักษาหลาน ให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข มีแต่ความสำเร็จ ย่อยิ่งตลอดไป ขอนแก่นมื้อนี้ เชิญขน้อย ขอนแก่นถิ่นลำแคนดินแดนดอกคูณ ทุกศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์ จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ พระธาตุผาแก่นและสิโรดมงามสมคู่กัน ดึกแก่นนครงามตอนฟ้ากัน ทุ่งสร้างนั้นสวรรค์สร้างมา ขอนแก่นชุ่มช่ำแดนด้วยลำน้ำชี ลำน้ำพอง บุ่งนองวารี ลำน้ำเทินวังเวินมัจฉา ชาวบ้านเพาะปลูกทอหูกสวยร่ำรวยข้าวปลา สถาบันการเรียนล้ำหน้า เฟื่องเรื่องขายค้าอุตสาหกรรม สวยงาม พร้อมเพรียงกันมาก โอ้ โอ้ย โอ้ละนอ ข้อยขออยู่เมืองขอนแก่น ฟังเสียง เป็นแฟนหมอลำ นุ่งผ้าไหมมัดหมี่ กินปั้นข้าวจี่ ลาบต้มส้มตำ มีเสี่ยวฮักห่วงใย มีหวานใจเคียงคู่อยู่นั้น ขอนแก่น แก่นลุยดินแดนถิ่นเสรี สิงห์อีสานงามคนมันใจดี มีวินัยเทิดไทยปูนคำ ตกมาสงกรานต์ ดอกคูณบานเรื่อยเหลืองดังคำ เรียกหมอแคนเขาคอหมอลำ ม่วนใจลำแคนดอกคูณ โอ้ย โอ้ละนอ ข้อยขออยู่เมืองขอนแก่น ฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำ นุ่งผ้าไหมมัดหมี่ กินปั้นข้าวจี่ลาบก้อยส้มตำ มีเสี่ยวฮักเสี่ยวแคน สาวแก้มแดงรอคู่อยู่นั้น ขอนแก่น แก่นนคร นครแก่นสาร สิงห์อีสานงามดึกรามโบราณ ชาวบ้านใจดีมีคุณธรรมล้ำ ดอกคูณเหลืองอร่ามยามหน้าสงกรานต์เป็นสีแห่งธรรม ม่วนเสียงแคนเขาคอหมอลำ อยู่ภูมิฐานคู่แดนอีสาน เพลงที่สองครับ ฟ้อนผูกเสี่ยว ผูกเสี่ยวงานไหมขอนแก่น
เพบุญพลานสาสายแดนแทนหลวงดึงจองสองกันและจังอกพอ ผูกคอเป็นเสี่ยวกันนั่นละนาเพื่อนนา นานานาเพื่อนนาเมื่อสองต้องตาแล้วถือใจจึงไม้มาไม่ผูกแขนเสี่ยว เสี่ยวคือมิตรแท้ที่เก่า สัมมาเรียกสหธมิตร ท่านตรัสไว้มีสี่ชนิด คือหนึ่งเสี่ยวอุปการะคุณ สองเสี่ยวคอยเกื้อหนุนร่วมสุขร่วมทุกข์ สามเสี่ยวแนะประโยชน์ แนะบาปบุญคุณโทษ เสี่ยวใครดีเสี่ยวมีน้ำใจ สายฝ้ายผูกแขนเหนียวแน่นด้วยมนต์อาถรรพ์ ผูกข้อมือพลัน สองคนก็เป็นเพื่อนตาย หญิงฮักหญิงชายฮักชาย ไม่ใช่มุ่งหมายในแง่ศีลธรรม แต่อุปถัมภ์ด้วยบริสุทธิ์ใจ ขอพรจงมนต์คาถาเอิ้นขวัญเสี่ยวมา มาสู่พาขวัญ ตนเทพไทยเทวัง ออเหินมาพลันมาเป็นพยาน พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรเรียงราย สมัครสมาน เป็นสักขีพิธีผูกเสี่ยว สองเกลอกลมเกลียวซาบซึ้งคุณค่า สองเสี่ยวจงฮักกันนา ถึงวายชีวาญาติยังผูกพัน สองเสี่ยวจงเป็นคู่ขวัญ ฮักกันแพงกันตลอดวงศ์วาน คำว่าเสี่ยวเสี่ยวนี่ เคยมีคนไทยจากถิ่นไกลเว้าดูถูก ลูกอีสานเคยถูกเอิ้นบักเสี่ยวด้อยพัฒนา ย้อนว่าเขาบ่ฮู้ฮีตคองการผูกเสี่ยว เดี๋ยวนี้เขาฮู้แล้วว่าเสี่ยวนั่นแม่นเพื่อนตาย เพลงพลักษา สายแน่นแทนลวงดึงจอง สองเฮากันละจังพบพ้อง ผูกคอเป็นเสี่ยวกัน นั่นละนาเพื่อนนา นานานาเพื่อนนา สองต้องตาแล้วใจจึงหมายมาให้ผูกแขนเสี่ยว เสี่ยวคือมิตรแท้ที่กาพระสัมมาเรียงสลาธมิ ท่านตรัสไว้มีสี่ชนิด คือหนึ่งเสี่ยวอุปการะคุณสองเสี่ยวคอยเกื้อหนุนร่วมสุขร่วมทุกข์สามเสี่ยวได้ประโยชน์ได้บาปบุญคุณโทษเสียใครใหญ่ดีเสี่ยวมีน้ำใจ สายไฟผูกแขนเดียวนั้นด้วยหมดคาถาน ผูกข้อมือพลันสองคนก็เป็นเพื่อนตายหญิงฮักหญิงชายฮักชายไม่ใช่มุ่งหมายในเมถุนธรรมแต่อุปถัมภ์ด้วยบริสุทธิ์ใจ น้องพรจบมนต์คาถาเอิ้นขวัญเสี่ยวมามาสู่พาขวัญ ตนเทพไทยเทวาเอาเอิ้นมาพันมาเป็นพยานพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรเรียงรายสมัครสมานเป็นสักขีพิธีผูกเสี่ยวสองเกลอเกลียวทรัพย์สินค่า สองเสี่ยวจงรักกันนะถึงไว้ชีวาญาติผูกพันสองเสี่ยวจงเป็นคู่ขวัญรักกันแพงกันตลอดวง
เอาละครับ อีกหนึ่งบทเพลงส่งท้ายดอกคูณเสียงแคน พร้อมเพรียงกันเด้อ
ชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ เมือง โอ้ เสียงแคนตุเลน พูดก็เคียงคลองเล่าเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นหัวแซวเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นหัวแซวผ้าไหมสวยงามเรือลำวัฒนธรรมผูกเสี่ยวไมตรี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีฮีตคองดีงามไดโนเสาร์สิรินธรเมืองกองโอลิมปิกเหรียญทองเมืองชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองคามทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนมากล้ำประเพณี ผู้เพชรถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอน แก่น โอ้ เสียงแคนและ พูดมาเคียงคลองเล่าเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นหัวแซวเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่น แซวผ้าไหมสวยงามเหลือล้ำ วัฒนธรรมผูกเสี่ยวไมตรี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีฮีตคองดีงามไดโนเสาร์สิรินธรเมืองกองโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองคามทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนมากประเพณี ผู้เพชรถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่น
สวยงามครับ อ่อนซ่อนพี่น้องขอนแก่นเด้
ขอนแก่นเป็นแดนสวรรค์ ที่ของเมืองดีวัฒนธรรมมรดกมากมีบุญประเพณีได้สืบทอดต่อมา แก่นของเมืองนครขอนแก่นเป็นปึกแผ่นมั่นคงอาณา พระธาตุขอนแก่นสูงเด่นงามตาเคารพบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ ม โอ้ เสียงแคนตะเลนเป่า พูดก็เคียงคอเคล้าเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวผ้าไหมสวยงามเลือล้ำวัฒนธรรมผูกเสี่ยวไมตรี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีฮีตของดีงามไดโนเสาร์สิริธรมือกองโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองคามทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนมากล้ำประเพณี พุทธถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่น โอ้ เสียงแคนตะเลนเป่า พูดก็เคียงคลอเคล้าเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวผ้าไหมสวยงามละล้ำวัฒนธรรมผูกเสี่ยวไมตรีเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีฮีตของดีงามไดโนเสาร์สิริธรมือกองโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองคามทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนมากล้ำประเพณี พุทธถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่น
ให้ทุกท่านสาธุพร้อมกันครับ สาธุเด้อ นางลำทุกท่านครับ เรียนเชิญทุกท่านหันมาที่เวทีกลางครับด้วยความเคารพครับ ขณะนี้ ท่านขจรเกียรติรักพาธิบดี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นท่านที่ปรึกษา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านนายอำเภอ ทั้ง 26 อำเภอมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวขอบคุณนางรำทั้ง 26 อำเภอครับเรียนเชิญครับ
ครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดทั้งสองท่านนะครับท่าน ครับท่านนายกท่านรองผู้ว่าการจังหวัดทั้งสองท่านท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นนะครับท่านผู้แทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอทั้ง 26 อำเภอพี่น้อง ชาวขอนแก่นทั้ง 23 อำเภอ 5,228 ท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาจากต่างถิ่นและมาร่วมกิจกรรมในวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับผมนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ก่อนอื่นขออนุญาตเป็นตัวแทนในฐานะเป็นพ่อเมืองได้ขอบคุณพี่น้องจากทั้ง 22 อำเภอที่ได้ร่วมกันสมัครสมานสามัคคีมาร่วมแสดงออกในการรำ ที่จะถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะจัดงาน เทศกาลไหมนานาชาติเทศกาลอภิธีผูกเสี่ยวแล้วก็งานกาชาดประจำปีของจังหวัดขอนแก่นของเราผมเชื่อว่าการรำในวันนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของพี่น้องชาวอีสานโดยเฉพาะชาวขอนแก่นให้ชาวโลกได้รู้จักได้รู้กันทั่วที่สำคัญไปกว่านั้นแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีการที่จะรวมคน 50,000 กว่าคนมาร่วมกิจกรรมแล้วรำโดยพร้อมเพรียงกันคงจะเป็นไปได้ยากผมเองในฐานะผู้ว่าการจังหวัดต้องขอขอบคุณและก็ขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานในการที่จัดการงานในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภูมิภาคข้าราชการท้องถิ่นท่านนายกเทศบาลนครขอนแก่นท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตลอดจนนักเรียนที่มาแปลอักษรพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและก็ขอให้พวกเราได้มีความสุขความเจริญมีความสุขในงานเทศกาลไหมปีนี้ในงานผูกเสี่ยวในงานกาชาดและที่สำคัญขอให้ทุกท่านที่มาจากต่างอำเภอได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณท่านนายอำเภอในการอำนวยความสะดวกของทีมที่อำนวยความสะดวกในการส่งคนมาร่วมงานกิจกรรมในวันนี้ผมเองต้องขอขอบคุณแทนในภาคราชการทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมอยากให้ทุกท่านปรบมือให้ ท่านนายอำเภอท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 26 อำเภอครับ ปรบมือให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับ ปรบมือให้ เทศบาลนครขอนแก่นครับ ปรบมือให้ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นครับ ปรบมือให้ราชมงคลขอนแก่นครับ ปรบมือให้ท่านหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนครับ และที่ขาดไม่ได้ปรบมือนางรำทั้งหมด สวดสวดครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพอย่าลืมดูแลความสะอาดและความเรียบร้อยด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นท่านผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เคารพทุกท่านครับขอบพระคุณสำหรับ งานในวันนี้228 ปีจังหวัดขอน